สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีเอา ไอ ดี Apple นะครับ ออกจาก Apple Watch นะครับ ออกจาก Apple Watch ในกรณีที่เราต้องขายเครื่องนะครับ ขายเครื่องต่อนะครับ ไม่ไม่ใช่ปลดไอคาวนะครับ คือการเอาไอคาวออกจาก จากเจ้าของนะครับ จากตัวเราเองนะครับ จะขายต่อให้เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ ให้เราเข้าไปที่ แอปของ Apple Watch นะครับ แอปของ Apple Watch ก็ตัวนี้นะตัวที่เราโหลดมาใช้เอาไว้ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปปุ๊บ นะก็เลื่อนเข้าไปที่ เข้าไปที่เมนูของ ของทั่วไป นะเข้าไปที่ทั่วไปเสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนมา ข้างล่างสุดนะครับ ข้างล่างสุดนะครับ ข้างล่างสุด อ่า reset นะครับ reset แล้วก็ ต่อไปก็คือ ลบข้อมูลนะครับ แล้วก็กดลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกรอบนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะลบนะครับ ก็หนึ่งนะครับ คืออันดับแรกเลยเข้าไปที่ เมนูนี้นะครับ เมนูของ Apple Watch นะ Apple Watch เนี่ยของ ของผมนะ อันนี้ผมจะผมทำการจะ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 เลิกใช้แล้วนะครับ จะไปขายมือสองแล้วนะครับ ก็ Apple Watch ของคุณศักดานะครับ แล้วก็ทั่วไปนะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ รีเซ็ตนะครับ แล้วก็ ลบ ข้อมูลและการตั้งค่าของ Apple Watch ทั้งหมดในตัวนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบข้อมูลนะครับ มันก็จะ ลบข้อมูลทั้งหมดไหมประมาณนี้นะครับ มันก็จะถาม password เรานะว่า password ของเราอ่ะของเดิมที่เราใส่เอาไว้ password อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ใส่ password ก่อนนะครับ เนี่ยเป็นชื่อผมเห็นไหมครับ เป็นชื่อผมอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นชื่อเป็นชื่อผมอยู่นะครับ ผมก็จะต้องใส่ password เดี๋ยวผมขอใส่ password แป๊บหนึ่งนะครับ ขอใส่ password แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าผมก็ได้ทำการใส่ password หมดแล้วเห็นไหมครับพอใส่ password เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็กดลบข้อมูลเลยนะครับ กดลบข้อมูลเลยทันทีเลยนะแล้วก็รอนะครับ รอ นะฮะ Apple Watch ก็จะ กำลังจับคู่นะครับเห็นไหมฮะ ในหน้าของ Apple Watch ก็จะทำการรีเซ็ตเครื่องให้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับ เพื่อจะให้อ่า คนที่จะใช้เครื่องนี้ต่อนะฮะเอาไปลง Apple เอาไปลง ไอ ดี Apple แล้วจับคู่เองนะครับ ก็รออย่างเดียวนะครับ ก็แค่นี้เองง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องเราเองนะครับ เราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับนะไม่ได้นะครับดังนั้นเขาเรียกว่า ปลดไอ้ข่าวนะฮะนี่เขาเรียกเอาไอ้ข่าวออกนะครับ เอาไอ้ข่าวออกก็คือ อ่าก็มีเงื่อนไขตรงที่ว่าต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรเราต้องเป็นเจ้าของเครื่องของ Apple Watch ตัวนี้เองนะครับ เราถึงจะออกได้เพราะเราจะต้องรู้รหัสของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอไป เรื่อยๆนะฮะรอก็จะนานนิดนึงนะนานนานนิดนึงนะฮะแต่ก็เดี๋ยวมันก็จะเสร็จขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะขอ อ ชาร์จแบตไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามีฐานหรือเปล่านะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ อันนี้มันก็จะถามเราเริ่มจับคู่ไหมก็คือ <laughs> เราไม่จับแล้วนะครับ เราไม่จับคู่แล้วครับ นะไม่จับคู่แล้วตัวนี้ก็มันก็จะรีเซ็ตเครื่องขึ้นมาเป็นเครื่องเปล่าไปเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ นะเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว มันถามมันเริ่มจับคู่ไหมเราไม่เราไม่จับแล้ว ไม่ค้นหาอะไรแล้วเราก็ออกไปได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็ทำการรีนะเวลามันรีเนี่ยมันก็จะขึ้น ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้มันรีให้เสร็จนะครับ ก็สามารถเป็นเครื่องเปล่าได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองดูกันนะครับสำหรับ เราไม่จับแล้วนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเขาไปเลยให้เขารีให้เสร็จนะครับ ให้เขารีให้เสร็จนะฮะหน้าจอของ Apple Watch ก็จะอ่าจะไปอยู่ที่ประมาณนี้แล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ มันก็จะขึ้นรูป Apple ขึ้นมา แล้วก็เป็นเครื่องที่ว่างเปล่านะ เราก็สามารถที่จะเอาไปขาย ต่อนะครับ เพื่อนต่อลูกค้าหรือต่อใครก็ได้นะฮะเป็นเครื่องเปล่าไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็คลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็ลองทำมันดูนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับนะผมนะครับ อาจารย์ศักดานะครับ อ่า คอนเป็น ร้านซ่อมนะครับ iPhone ไอแพด นะครับ iPhone ไอแพด เฉพาะทางนะครับ แล้วก็มีรับ สอนซ่อมมือถือ iPhone ด้วย ถ้าไงถ้าสนใจติดต่องานซ่อมนะก็สามารถติดต่อมาทาง เฟซบุ๊กศักดาแจ้งแก้วได้เลยนะฮะหรือที่เบอร์โทรผมก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หนึ่ง นะฮะ สี่ สี่ เก้า แปด นะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามอาการเสียหรือว่า ราคาซ่อมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยมันก็รออย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียวนะ ก็จะนานนิดนึงแต่ก็เสร็จขั้นตอนแล้ว ก็รอให้ ไอ้รูปตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยรูป ไอ้ ไอ้ขีดตัวนี้นะครับ หมุนให้ครบนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นเครื่องเปล่าได้แล้วนะครับ ก็สำหรับนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ลองทำดูกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ